แรงและการเคลื่อนที่ เรื่องรอกและน้ำหนัก หลักการเคลื่อนที่สองเรื่อง หนึ่ง จลศาสตร์ ศึกษาเรื่องความเร็ว ความเร่งที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งและเวลาที่วัตถุอยู่ สอง พลศาสตร์ ศึกษาเกี่ยวกับวัตถุที่มีการเคลื่อนที่ ศึกษาเรื่องแรงและกฎเคลื่อนที่ของนิวตัน กฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน แรงพื้นฐาน แรงโน้มถ่วง แรงสู่ศูนย์กลาง แรงเสียดทาน การประยุกต์กฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน กฎนิวตันข้อที่หนึ่ง กฎความเฉื่อย วัตถุจะรักษาการเคลื่อนที่ไว้จนกว่าจะมีแรงกระทำจากภายนอกมากระทำ กฎนิวตันข้อที่สอง กฎความเร่ง ยิ่งมีแรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง โดยจะแปรผันตามมวลวัตถุ กฎนิวตันข้อที่สาม กฎแรงกิริยาและปฏิกิริยา ทุกแรงกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาที่มีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศทางตรงกันข้าม แรงพื้นฐาน แรงเหล่านี้คือกฎกลไกพื้นฐานที่กำหนดปฏิสัมพันธ์ระหว่างอนุภาค และควบคุมพฤติกรรมของสสาร และพลังงานในการในจักรวาล โดยมีสี่แรงดังนี้ หนึ่ง แรงโน้มถ่วง สอง แรงแม่เหล็กไฟฟ้า สาม แรงนิวเคลียร์อ่อน สี่ แรงนิวเคลียร์อย่างแรง แรงโน้มถ่วง โดยนิวตันเชื่อว่าแรงที่ทำให้ดาวเคราะห์โคจรรอบดาวแม่กับแรงที่ทำให้วัตถุตกลงมาเป็นแรงแบบเดียวกัน คือเป็นแรงระหว่างมวลและกฎเดียวกัน โดยน้ำหนักจะมีทิศทางเป็นแนวดิ่งเสมอ มีหน่วยเป็นนิวตัน ดับเบิลยู เท่ากับ เอ็ม จี หากมีมวลเท่ากับ หนึ่ง กิโล จะมีเท่าจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่ง กิโล วงเล็บ เก้าจุดแปดหนึ่ง เท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง นิวตัน
เอฟ เอส คือแรงที่ทำให้วัตถุเกิดความเร่งสู่ศูนย์กลาง เอ ซี จึงเปลี่ยนทิศทางของความเร็ววัตถุให้วัตถุเคลื่อนที่ทางแนวด้านโค้งที่ทำให้วัตถุเป็นเส้นตรงตามกฎข้อที่หนึ่งของนิวตัน โดยแรงที่มีทิศสู่ศูนย์กลางจะเป็นแรงที่ทำหน้าที่สู่ศูนย์กลางเสมอ แรงเสียดทานคือแรงต่อต้านการเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นที่ผิวสัมผัสที่ทิศตรงข้ามกับแรงกระทำเสมอ แรงเสียดทานสถิตคือการออกแรงกระทำต่อวัตถุทำให้เกิดการเคลื่อนที่แต่วัตถุอยู่กับที่ แรงเสียดทานจลน์คือการกระทำแรงคือแรงกระทำต่อวัตถุให้เคลื่อนที่แล้ววัตถุเคลื่อนที่ การประยุกต์กฎนิวตัน หนึ่ง การเขียนแผนภาพวัตถุ แบ่งได้ย่อยเป็น ห้า ขั้นตอน หนึ่ง ระบุ และแยกวัตถุ สอง กำหนดและ ระบบพิกัด สาม วาดแรงภายนอกที่กระทำต่อวัตถุ สี่ แตกแรง ห้า ตั้งสมการ ข้อสองนะครับ การเขียนรูปแรงต่างๆ โดยใช้เวกเตอร์ หนึ่ง แรงโน้มถ่วง สอง แรงปฏิกิริยาตั้งฉาก สาม แรงตึงเชือก สี่ แรงเสียดทาน ห้า แรงกระทำภายนอก รอกและแรงนะครับ สำหรับรอกที่ใช้ในปัจจุบันนั้นมีความหลากหลาย แต่ที่ จะนำมานำเสนอวันนี้คือรอกเดี่ยวแบบเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งรอกเดี่ยว แบบตายตัวและเคลื่อนที่นั้นมีสูตรที่ค่อนข้างง่าย โดยน้ำหนักของวัตถุเท่ากับแรงที่ใช้ในกระทำในการยก เช่น หากต้อง ยกวัตถุหนัก สิบ กิโล เราต้องออกแรงที่เท่ากันหรือมากกว่า สิบ กิโล แต่ในรอกเคลื่อนที่ยิ่งเพิ่มตัวรอกเข้าไปจะทำให้ ใช้น้ำหนักที่ลดลง โดยใช้สูตร E เท่ากับ W ส่วน N E เท่ากับน้ำหนัก W เท่ากับแรงที่ใช้ N เท่ากับจำนวนรอก ยกตัวอย่างนะครับ จงหาจำนวนแรงที่ใช้ ในการยกหิน สามร้อย กิโลกรัม โดยใช้เชือกที่สามารถรับแรงดึงได้ไม่จำกัด โดยใช้ โดยสามารถใช้รอกได้ที่ หนึ่ง สอง และ สาม และ สี่ ตัวตามลำดับ โดยกำหนดให้ n เท่ากับ หนึ่ง ตามภาพที่เห็นว่า แรงที่ใช้ยกนั้นลด ลงตามจำนวนรอกที่เพิ่มขึ้นมา โดยรอกที่หนึ่งนั้นใช้ แรง สามร้อย และรอกที่สี่ใช้แรงเพียง เจ็ดสิบห้า นิวตันนะครับ